สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อยากมา FC ผู้ใดอยากมาแสดงความยินดีกับน้องเพลงเรียนเชิญ FC ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ FC บ้านแสงทอง FC ทุกๆบ้านฮักเลยนะคะเรียนเชิญเด้อวันที่15มาขึ้นบ้านใหม่น้องเพลง แล้วก็ตอนเย็นในวันที่15ยังมาเสาสันจังหันละกะ สู้ขวัญหนูค่ะสู่ขวัญน้องเพลงเอิ่นขวัญแน่สู้ขวัญ น้องเพลงนะคะในวันที่15ตอนเช้าแล้วก็ยังมาแรงตอนเย็นในวันที่15นะคะ กะสีมีมะล่ำคณะแพรวพราวแสงทองนะคะแล้วก็พร้อมทีมงานพี่ๆทุกคนนะคะมากทุกคนน้องฮาร์ทพี่ปาพี่บูมทุกคนมาหมดเลยนะคะพี่แนนพี่ต้าพี่ไมค์มาหมดเลยนะคะเมื่อวานน้องเพลงก็ขึ้นแม้แต่ว่าน้องเพลงก็ขึ้นบ่เว้นน้องเพลงก็ขึ้นค่ะเต็มวงเต็มโชว์นะคะมีโชว์ใหม่มีโชว์ โชว์นี้เป็นโชว์ที่แบบรู้บ่เคยเห็นนะคะไม่เคยเห็น ผู้ใดอยากมาแต่ว่ามาบ่ได้ฝากซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ ฝากจิ้มลิงก์ที่น้องเพลงปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ นาริตะไลฟ์รอบที่211ฝากซื้อบัตรจองตั๋วได้จ้า ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะนี่คือบรรยากาศภายในบ้านของเพลงนะคะแล้วก็บรรยากาศเตรียมงานนะคะอันนี้ก็คือในบ้านเพิ่นว่าอยากให้เปิดห้องน้องเพลง ชมห้องน้องเพลงหน่อยจ้า ตอนนี้ หนูเอาอย่างก็อ่อน ผ้าปูที่นอนค่ะผ้าปูที่นอนไปซักอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้องเพลงเดี๋ยวปิดห้องก่อนปิดก่อน นี่ห้องน้องเพลง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้องเพลงนะคะก็คือสีหกจักน้อยนะคะสีหกจักน้อยอันนี้บออันนี้ผ้าเน่า อันนี้ผ้าเน่าหนูแต่ว่าอันนี้ผ้าใหม่ผ้าปูที่นอนหนูเอาไปซักอยู่ค่ะ นี่เขาก็จะเป็นผ้าใหม่จ้า ดีใจด้วย signature เลยค่ะตุ๊กตา3ตัว ชมพู่เขียวแดง นะคะ บ้านนี้อยู่แล้วรวยขอบคุณค่ะเมื่อวานสิเป็นเตียงนอนนะคะเตียงนอน แล้วก็ผ้าม่านหนูเป็นคนสั่งเป็นคนสั่งติดเองเลยนะคะเมื่อวานสิเป็นตู้นะคะ ยินดีด้วยขอบคุณจ้า โอเคค่ะนี่ก็คือห้องน้องเพลง ห้องน้องเพลงนะคะก็สิหกจักน้อยแต่ว่าก็ สิดูดีอยู่แล้วเนาะว่าดูว่าค่อยได้เมียนอยากงานอยู่ค่ะว่านก็ไปซื้อของมาเบิดมือเลยไปซื้อของเบิดมือค่ะ โอ๊ยลืมปิดไฟ ลืมปิดไฟ เก่งหลายยี่หล่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ทุกคนนะคะขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงขอบคุณทุกคนที่ให้ความฮักความเมตตานะคะ มันก็สิห่อนจักหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันหาโมง บางยังมีแดดอยู่ ยังมีแดดส่องอยู่อยากดูมุมไหนอีกอยากเสียเนี่ยมาตั้ง แต่ว่าก็เลยว่าอุ๊ยเฮ็ดน้ำพุก่อน ไปกินเขาก่อนเดี๋ยวเสียวไม่แห้งเฮ็ดเวียก ขอบคุณได้ใจที่เป็นห่วงขอบคุณความห่วงใยความรักความเมตตาจาก FC นะคะ อันกินเขาตั้งวันมื้อเช้าเลยค่ะ เฮ้ พ่อป่วยแล้วบ่ ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย บ่พอต่อให้น้ำมันเต็มซะก่อน น้ำพุเลิศ อุ้ยพ่อแบบสวยอ่ะไปหยอดน้ำฟ้าใส่เนาะ
เดี๋ยวไปซื้อ
พิษซะก่อนพิษซะก่อนให้มันเต็มก่อน อุ้ยคือดีแท้
ฮะ
โอ้ อะคือดีแท้ คือว่าซื้อมาใส่จักซี่ตัวเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้าน ยินดีด้วยขอบคุณค่ะ ไม่ใช่บรรยากาศบ้านให้เบิ้งเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวบ้านนู้นสิกินข้าวบ้าน
ทำไมบอกก็ต้องจุดตกใจไว้จ้ะ
โอ้เสือ
ตกใจ มันคนบอก
นี่นะคะบรรยากาศที่น้องเพลง
โอ้ย มันบอกว่ากูจะมาอย่างนี้กูจะว่าภาษาสาวหัวกู ความสามารถตกมันก็มันถือไว้กับกูหัว
นี่ไปนอนอยู่หน้าเลย
มา
ห้ามอะไรจะบอกนอนอยู่หน้า
มันเสียงดังป่ะ
นอนอยู่หน้า
แก้ออกไปหน่อย
หนูไม่ทราบนะคะว่าพ่อวิกได้มาไหมแต่ว่าน้องเพลงเรียนเชิญไปแล้วนะคะ
มันทำงานของเราเขา
ไม่นอนอยู่หน้าเลย
เราก็พูดเรามาก็ได้มันเราไปเรื่อยเราไป มันเราไปว่ามันหลังโคตรมันก็
ไม่ไปนอนอยู่
พ่อ พ่อว่าพูดอะไรเองพ่อ
มันเต็มไปไม่ได้ปรุงไม่ล้นล้น
บอกว่าเดี๋ยวมัน ปานนันดอก
แค่ พอยิ่งนี่
นี่หยัง
ไปกันลงมันมา
นี่บ่
อีบีมันจะห้าวคว้ามันลง
ให้จะได้บาน ที่ไปยิงนั่นได้พอเพื่อเราซื้อมาเปลี่ยน บรรยากาศอยู่เย็นเป็นสุขขอบคุณค่ะ มาวังหมา เอาห้องเย็ดหมาไป คู่ค่ะนี่ได้ค่ะน้ำนะคะ เย็นเป็นสุข แม่ค่ะแล้วตกใจว่ะ เนี่ยทีมงานแล้วก็ผูกทีมงานพี่น้องๆบรรณาเลียง ผู้ใส่กับเฮค่ะ สวยนี่คือสวยเนาะ คิดหอดแล้วเนี่ยค่ะเนาะแต่ว่าลูกกับผมพ่อเก่งหรอกว่า <laughs> ปาดอีแม่ลุยเองมาสั่นท่านว่า คุณครูลุยเองเลยนะคะ <coughs> หมอลำลงตรงไหน มาได้จ้าพี่กัดพี่กัดมานะ พี่กัดเปลี่ยนใจกับท่านค่ะตอนนี้ ลงหมอลำมองใดเดี๋ยวพายางมือเทนึงค่ะ หมอลำสิอยู่มองนี้ สบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยจ้า นี่สิเป็นหมองหมอลำนี่สิเป็นหมองหมอลำค่ะ ท่านตัดยาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่สิเป็นหมองหมอลำอยู่นะคะอันนี้จะหันเวทีออกมาข้างนอกนะคะ นี่เต็นท์หมอลำสีขาวนั่นเอาไว้ให้ทีมงานเขาอยู่นะคะไว้ทีมขนอยู่แล้วก็เพื่อฝนตกฝนหยัง ก็ขึ้นไปอยู่เฮียนหนูล่ะ แต่ว่าขอให้บ่ตกค่ะในมือนั้น นี่เพิ่นปรับดินให้อย่างดี เรียนเชิญนะคะผู้ใดยุคไก่ยุคไก่มาเด้อมาเต้นมามวนมาเต้นมาลำน้ำกันค่ะ แต่ว่าใครที่มาไม่ได้นะคะสามารถซื้อบัตรจองตั๋วนะคะได้ที่ ในนาริตะไลฟ์ทุกรอบที่นี่นะคะรอบที่211อุ้ยเสียงเอียงบัน
อร่อยเลยนะ
โอ้ยตกใจเบิด FC จากเรือนขอบคุณค่ะ เสียงเอียงบัน นี่ค่ะบรรยากาศทางข้างหนูชอบมุมนี้มาก มุมนี้คือเลิศมากๆเลยนะคะสวย เลิศ นี่นะคะชื่อว่าบ้านหนูค่ะหลังใหญ่พอสมควรนะคะ ขอบคุณนะคะ เพิ่นกำลังบรรเลงค่ะเพิ่นกำลังสิบรรเลง อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะจ้าอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะนาริตะไลฟ์ทุกรอบที่นี่นะคะ รอบที่211นะคะพี่น้องจิ้มลิงก์ได้เลยเด้อจิ้มลิงก์นะคะกดคลิกลิงก์เลย น้องเพลงปักหมุดไว้ให้แล้วนะจ๊ะ ทีมงานเครื่องเสียงนะคะ ไอเลียน ไอเลียน ไอเลียนจะฟ้อนป่ะวันนี้ บ้านสวยมากค่ะ ดังนี้ด้วยเหรอวะ โอ้ อันนี้พ่อเพิ่งนะจ๊ะพ่อเพิ่ง บ้านสวยมากจ้าภูมิใจมาก ได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงแมนค่ะภูมิใจค่ะ แม่ซื้อทุกรอบขอบคุณค่ะ
ปวดพูดอย่างเงี้ยปวดฮะ ว่าไม่ไปจับ
บ้านสวยคงแพงมากค่ะ เบิ่งใจเบิ่งไปเบิ่งมา เบิ่งไปเบิ่งมาค่ะภูมิใจค่ะภูมิใจว่า เราเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนมารักนะคะมาหักหนูหลักอะแม่แพ้วพ่อบิ๊กแม่ยุ้ยกับเพิ่นก็ให้โอกาสเพิ่นก็ให้โอกาสน้องเพลงนะคะได้มีมือนี้ได้ มี FC ฮัก FC หอมแล้วก็ได้มีบ้านหลังหนึ่ง ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยินดีด้วยจ้าบ้านสวยมากขอบคุณค่ะ อะไรนะพอ
ทุกคนครับ พูดไม่เก่งนะครับ
เบิ้งพอมาเนี่ยเบิ้งเมื่อเอาพ่องเฮ็ดงานบ่เศร้าจักเชื่อค่ะ เฮ็ดงานบ่เศร้า เฮ็ดเฮียนเจ้าของนี่ล่ะค่ะเฮ็ดซอยสร้าง เปิดเพลงบ้างไฟแสนจัดไปจ้าเดี๋ยวมันสิเปิดจุดดอกจ้าจักนอนนี่ล่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศบ้านน้องเพลง คืนเฮียนใหม่วันที่15เรียนเชิญ FC ทุกคนนะคะ ที่เริ่มซื้อบัตรจองตั๋วได้จ้า นาริตาไลฟ์ทุกรอบที่นี่ทางเพลงปักหมุดไว้ให้แล้ว กดเลยนะจ้ากดจิ้มลิงก์เลยนะคะจิ้มลิงก์เลยเด้อน้องเพลงปักหมุดไว้ให้แล้ว รอบที่211นะคะ เดี๋ยวจะพาไปบ้องขั้วจ้าเดี๋ยวพาไปบ้องขั้ว อันนี้น้ำพุค่ะน้ำพุ ยินดีด้วยค่ะน้องเพลงขอบคุณค่ะ จากบ้องของขั้วเดี๋ยวอันนี้จะเป็นมองจอดรถเนาะค่ะอันนี้จะเป็นข้างบนข้างดาดฟ้าเนาะค่ะอันนี้จะเป็นมองจอดรถอันนี้จะเป็นตัวบ้านในบ้านนะคะเราจะพาไปเบิ้งในครัว ค่ะจะเห็ดน่ากินอยู่มุมนี้ นี่ก็จะเป็น คนผูกเต็นท์นะคะน้องๆผูกผ้าผูกเต็นท์ซอยกัน น่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณครูด้วยนะคะหัวหยัง อันนี้ก็จะเป็นมูค่ะมู สมัยเรียนน้ำกันนี่ล่ะ สวยนะคะขอบคุณคุณครูบ้านนาเลียงแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ ผูกเต็นท์ซอยน้องเพลง ซอยงานนี่แหละค่ะ มันกำลังผูกนี่กำลังให้ซอยกัน อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงชมพูนะคะสวย น้องๆกำลังผูกเต็นท์อยู่ค่ะ เพิ่งเข้ามาดูสวัสดีค่ะสวัสดี FC ที่เขามาเบิ่งใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยค่ะ มีกี่ห้องนอนมี3ห้องนอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมหน้าบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมหน้าบ้าน นี่ อันนี้ก็จะเป็นมุมหน้าบ้านนะคะ มุมหน้าบ้านแล้วก็ข้างบนจะเป็นดาดฟ้าเนาะค่ะ ข้างล่างจะเป็นหมองจอดรถ
เสียงก็ อัดกับพวกวันแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
น้องเพลงพาไปดูในบ้านหน่อยค่ะ เดี๋ยวใจได้ภาพขอไปเบิ้งในบ้านอีกทีนึง อันนี้จะเป็นหมาหน่อยหนูเวลายิ่งมาแรกมันจะมีไฟขึ้นมานะคะมันจะมีไฟขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นในบ้านเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นในบ้านนะคะในบ้านของน้องเพลง นี่ก็จะเป็นภายในบ้านนะคะ สวัสดีแม่แดงค่ะ ย่าเฮ็ดหยังคือของดากอยู่แต่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งในเฮียนพอดีนี่ พอดี FC เพิ่นเขามาใหม่เพิ่นบ่ทันเห็นบ้าน ค่าผูกผ้าของแพงน่าดู เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบว่าให้จ้างนะคะเพิ่นมาเฮ็ดซอยกันมาซอยลูกเพราะว่าหนูก็เคยเรียนอยู่โรงเรียนมานะเลี้ยงเพิ่นก็มาผูกมาเฮ็ดหยังซอยกันนี่ล่ะค่ะก็ซื้อน้ำตำบักหุ่งทอดไก่ก็ว่าไปค่ะเลี้ยงกันไป บ้านสวยมากขอบคุณค่ะขอบพระคุณ FC ทุกคนนะคะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะในวันที่15นี่มันแรงผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำคณะแพรวพราวแสงทองพร้อมทีมงานทุกคนนะคะน้องเพ่งก็คืนฝากซื้อบัตรด้วยจ้าน้องเพ่ง ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะจิ้มเลยเด้อจิ้มเลยค่ะ นาริตะไลฟ์รอบที่211ค่ะนี่ก็คือบ้านน้องเพ่งเป็นมุมบ้านนะคะ บ้านข้างนอกกับสีชมพูข้างในกับสีชมพู <laughs> กว้างมากๆเลยจากออสเตรเลียขอบคุณค่ะนี่ก็จะเป็นมุมเล็กๆนะคะเอาไว้ของ นี่แหละค่ะในบ้านภายในบ้าน วันที่15เจอกันค่ะแม่ <laughs> อันนี้คือของน้องเพลงใครอยากดู ใครอยากดูเนาะเปิดให้เบิ้งบ่เนาะจ้ะใครอยากเบิ้งคอมเมนต์มาเลยเด้อ แต่ว่าตอนนี้สิพาทัวร์เบิ้งบ้านก่อนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพิธีสงฆ์นะคะหมองนี้จะเป็นพิธีสงฆ์แล้วก็เดี๋ยว พวกพาพวกมองพระพนังนะคะครูเต๋อเพิ่นสิมาจัดการให้ ครูเต๋อเพิ่นว่าอันงานลูกสาวเสียให้งามๆ พรุ่งนี้พ่อขนของไปช่วยขอบคุณพ่อโอ๊ตนะคะขอบคุณพ่อโอ๊ตด้วยจ้าพ่อโอ๊ตไม่เย้า ขอบคุณค่ะ อยากดูจ้าอยากดูห้องน้องเพลง เบิ้งค่ะ <laughs> ห้องกะสิหกจักน้อยค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะอยากงานบ่คันได้เมียห้อง ค่าไปซื้อของซื้อนั่นซื้อเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นห้องพ่อกับแม่นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้อง แล้วก็มองนี้จะเป็นห้องน้องเพลงเดี๋ยวหนูขอเช็คความเรียบร้อยก่อนว่ามันเรียบร้อยบ่ เปิดไฟก่อนค่ะปิดก่อนนะคะ นี่ค่ะห้องน้องเพลง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้องเพลงนะคะแต่ว่าผ้าปูที่นอนเป็นสีม่วงหนูเอาไปซักอยู่บ่คันปู อยากดูอยากดูจ้าอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทองขอบคุณนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นห้องนอนน้องเพลงอุ้ยเปิดห้องนอนให้อันห้องนอนมาสั่นห้องนอนใน FC เบิ้ง ครั้งแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะ อันสองสามตัว อยากดูจ้าเก่งเก่งดีใจนำขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งหมองหานหมอลำได้บ้านบ้านเวทีหานหมอลำเขาตั้งใส ตั้งหมองใดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนเด้อสวัสดี สวัสดีพะนะเป็นทางบุรีรัมย์ละบานนี่บอกโดนหลายหนูก็ได้ เดี๋ยวพาไปเบิ้งหมองหันหมอลำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ นั่งกับปูเฮ้ยปูปูปูปิดน้ำนะปูปูปิดน้ำ
พ่อบอกว่าน้ำพุ
นี่น้ำพุ
น้ำพุบอก
ปูปิดน้ำพ่อไปนี่
พ่อ
พ่อเราไปปัวพ่อแล้วตาว่ามันเต็มละพ่อได้มันกระพุ่งขึ้นละวะ ขอดูทุกห้องค่ะ <laughs> เออน่าจะยังบ่ได้นะคะ เพราะว่าห้องหนู
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ